พร้อมแล้วจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนมากครับ เราจะมาพูดอะไรกันดีอะครับ
มันย้อนแสง
ก็ ไม่เหนื่อยครับผมเพราะว่าดีใจมากที่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้เจอทุกคนอันนี้จริงๆนะครับผมเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าตอนจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าแบบมันเป็นงานแรกของเราด้วยที่เหมือนกับต้องออกมาต่างจังหวัดแล้วก็เป็นงานเดี่ยวอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเหงา ใช่แต่ว่าพอเห็นทุกคนก็ไม่เหงาแล้วครับผม เอาไปหน่อยเหรอครับ
ขอบคุณครับ
ได้ไหมครับ
ไฟมัน
ไอ้นะครับ
ไฟ
กินส้มตำหรือยังยังเลยครับผมเพราะว่ามาถึงตอนเช้าก็ไปกิน เป็นร้านอะไรเลิศรส
เลิศรสเลิศรส เลิศรส
ใช่แล้วเราเป็นคนสกลใช่ไหมน้อง อุ๊ยอยากจะเล่นมุกนี้จังเลยแต่ไม่เอา <laughs> เดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทุกคนถามคำถามได้นะครับชวนคุยกันได้นะครับผม พี่แน็กขยับขึ้นมาหน่อยนี่เหรอครับผม โอเคครับไฟไม่ตกงั้นเดี๋ยวผมอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ชวนคุยไอ้ฝนตกเหรอข้างนอก อ๋อ
บอร์ดแคสสนุกไหม
อะไรนะครับ
บอร์ดแคสสนุกไหม
ก็ไม่มีใครต่อเราเลยอ่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นใครยังไม่อยู่ในบอร์ดแคสสามารถเข้าได้นะครับผม ใช่แต่เข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ได้บอกนะ ใครยังไม่มีไอจีผมมั่ง มียังเมื่อกี้ใช่ไหมมันมีนานแล้วใช่ไหมครับ ก็จริงๆพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็มีใครอยากถามอะไรถามได้เลยนะครับผม ไอ้นะครับ ใช่เมื่อเช้าเขินมากจริง เราผมขึ้นรถคนที่ไม่รู้เรื่องก็คือผมมาขึ้นรถผิดตอนสนามบิน ผมก็อยู่ผมก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บพี่ๆทุกคนก็เหมือนกับ bye bye อ่ะผมก็ bye bye อะไรเงี้ย
ไม่ได้ bye
ไม่ใช่ bye bye ก็เลยอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจผิดว่าเอ้ยทำไมพี่เขายัง bye bye ผมอยู่ <laughs> ผมก็ bye bye ต่อจนเหมือนกับเขาบอกว่าขึ้นรถผิดผมก็เอาละเขินเลย ผมขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เขินเขินเขินใช่ แล้วก็ จะบอกว่าเพลงเมื่อกี้ที่ผมร้องก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องเพลงน้องเจมส์นะครับเป็นเพลง ใช่ ก็ต้องขอยืมลิขสิทธิ์เขามาร้องนะไม่รู้เขาจะเก็บเงินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องนะครับผมแล้วก็ จะบอกว่าเดี๋ยวถ้าใคร กลับกันยังไงครับเนี่ย
เครื่องบิน
กลับวันนี้ใช่ไหมครับกลับเครื่องบินกลับฝนตกก็ไม่ได้เหรอครับให้อยู่เป็นเพื่อนไหมครับ อยากอยู่นานๆจังเลยอ่ะ ไอ้นะครับ ไอ้นะครับ อยู่ได้นะครับอยู่ได้ใช่ไหมครับพูดแล้วนะ
เนท spoil meet หน่อย
ไอ้นะครับ
spoil meet หน่อย
spoil meet หน่อยอ๋อจริงๆเน็ตกับเจมส์จะมี meet fan meet นะครับผมที่กรุงเทพเนี่ยแหละเออใช่ที่กรุงเทพครับผมแล้วก็ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนเลยนะครับผมก็จริงๆจะ spoil ก็ มีกิจกรรมที่เราไม่เคยทำเลยละกัน จะบอกว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์นะครับผมก็เนี่ยจะขึ้นจะมาจากน้ำก็กระโดดแบบปุ้มอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เป็นน้ำไงแต่เจมส์ก็จะออกมาจากไฟอย่างเงี้ย ล้อเล่นครับล้อเล่น แต่ก็เป็นธีมแฟนเอ้ยเป็นธีมเหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็นน้ำกับไฟไฟกับน้ำอย่างเงี้ยครับผมใช่ มี guest ไหมครับตอนนี้ยังไม่ทราบครับผมใช่ครับผมก็ guest ก็น่าจะคือทุกคนเรียนเชิญด้วยนะครับ <laughs> ไอ้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ ไม่รู้ทาง official เลยครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับไม่ได้แกล้งนะครับผมครับ ฝั่งนี้เงียบจังเลยครับชวนคุยได้นะครับ เอ้ยจริงหรือเปล่าเราเป็นหนุ่มสกลหรือเปล่าครับ อ๋อสาว โทษครับโทษครับโทษครับโทษนะครับโทษนะครับ โทษนะครับโทษครับเป็นสาวสกลใช่ไหมครับ มีแฟนยังครับ โอเคครับผม พี่ก็โสดเหมือนกันหมายว่า
โสดสนิทหรือเปล่า
ไม้จะบอกว่าโสดแต่ไม่สนิทไง ไปไม่ถูกเลยเอาจริง ไอ้นะครับ กล้องนี้ไหนล่ะครับนะครับ แบตหมดแล้วเหรอครับ ไอ้นะครับเมมเต็ม ตายแล้วพี่ต้องทำไงเนี่ย
ขอบัตรหลุมหน่อยค่ะ
ไอ้นะครับ
ขอบัตรหลุม
บอกรับมามีก็ขอบคุณมามีนะครับผมที่วันนี้ได้มาโชว์ไอ้มาดูลูกมาออกงานนะครับ เหมือนงานโรงเรียนนิดนึง ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผมเพราะว่าตื่นเต้นมากก็กำลังใจล้นหลามจริงๆอาจจะบอกว่า คือถ้าใครมีโอกาสได้ไปเจอเน็ตในงานอื่นก็ฝากเอ็นดูไปด้วยนะครับผม
ลูกแม่
ใครมีคำถามไหมครับคำถามจาก ห้องผู้ส่งไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ผู้ชมในห้องส่ง
ห้องถามในห้องไอ้คำถามในห้องส่งมีไหมครับ
ผู้ชม
ฝั่งนี้มีไหมครับ
ขอนี่ได้ไหม
บอกรักหนูได้ไหมไม่ใช่ อ๋อมาชูชูถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องชูชูนะครับผมก็ ชูชูค่อนข้างที่จะโตขึ้นมาก เพราะว่าเหมือนกับมีแมวตัวหนึ่งมาชื่อว่าน้อง น้องดอลล่ามาอยู่เป็นเพื่อนก็เหมือนกับน้องก็จะโตขึ้นเลยครับผมใช่ แต่ว่าพอแรกๆก็คือไม่ค่อยอ้อน เพราะเหมือนกับมีน้องเข้ามา แต่พอเหมือนกับว่า พออยู่ไปสักพักความอ้อน มันเหมือนกับคือปกติเป็นคนอ้อนไงก็เลยเหมือนกับกลับมาอ้อนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับผมใช่ อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับชูชูแน่ๆเลยชูชูไม่ได้มาครับ
เมียวหน่อยเมียวหน่อย
ไอ้นะครับ ยังไม่ถูกกันอยู่ดีครับผมแต่ชูชูค่อนข้างที่จะด้วยความที่น้องอ่ะมาเจอคนน้อยด้วยนี้ครับผมถ้าใครเจอน้องเยอะน้องก็จะชินครับผมแต่จะบอกว่าชูชูจะมีงานเร็วๆนี้ ใช่แต่เป็นงานเล็กๆอยู่นะครับผมใช่ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ไอ้นะครับ ชูชูมาแล้วหน้างอนป้าเนี่ยหน้างอน ครับ ยิ้มแป๊บนึงเหรอครับ อ๋อดูหน้าน้อง อันนี้คือ account พี่เหรอครับ <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่าน่ารักใครชอบแมวก็ฝากติดตามได้นะครับชูชูจุดบอยนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ครับผมคือครับ ไอ้นะครับ เธอข่าวว่าไงคะ เธอก็พูดไป ไอ้นะครับ ไม่บ่อยไม่มีคนให้พูดด้วยอ่ะ
จริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าพูดกับคนนั้นน่าจะโดนวีนไหมว่า
คนไหน
เมื่อวานเขา ไอ้นะ
คนไหน
คนเมื่อวานเหรอครับคนไหนล่ะครับ เขาฝากมาว่าไงบ้างครับ อุ้ยเราถึงเราเลื่อนขั้นเป็นพี่ชายคนโปรดเขา ใช่ครับก็ขอบคุณทางทุกคนด้วยนะครับผมที่ให้กำลังใจน้องเมื่อวานด้วยนะครับผมก็ไปการผมมา ภาคอีสาน ครับ ขอกำลังใจในการสอบเหรอครับก็วันนี้วันอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้วันจันทร์ก็สู้ๆกับการตื่นเช้าด้วยนะครับผม <laughs> ล้อเล่นก็จะบอกว่าจริงๆขอให้ตั้งใจแหละก็พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ถ้าทุกคนตั้งใจนะครับผมแล้วก็คือถ้าอย่างส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนกันแหละเป็นคนที่แบบอาจจะแบบไม่ค่อยชอบการเรียนเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าพอโตขึ้นไปอ่ะเรารู้สึกว่าการเรียนคือสำคัญมาก เรารู้ว่าเราไม่ชอบเรียนแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเราควรที่จะโฟกัสในวิชาใดวิชาหนึ่งก็ได้อย่างเช่นอังกฤษภาษาอังกฤษนี่คือสำคัญมากครับผมใช่ก็คือถ้าเราเป็นคนที่ไม่เรียนไม่เก่งอะไรเงี้ยเราก็เจาะจงวิชาภาษาอังกฤษไปเลยอนาคตได้ใช้แน่นอนครับผม สู้ๆนะครับผมเพราะว่าการทำงานก็เหนื่อยอีกแบบหนึ่งครับผมใช่
มาไลฟ์พูดอิงบ่อยๆได้ไหมมาไลฟ์พูดอิงบ่อยๆได้ไหม
ไอนะครับ ไอนะฮะ
มาไลฟ์พูดอิงบ่อยๆได้ไหม
อ๋อได้ครับจริงๆก็ชอบพูดอยู่เพราะว่าอยากฝึกด้วยใช่ครับผม ก็มาฝึกกันได้นะครับผมในไลฟ์ของเน็ตนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับ พี่เนทมีแผนพาเจมาเที่ยวสกลไหมคะ กาฬสินธุ์พี่ยังไม่ได้ไปเลยครับน้อง <laughs> มันใกล้ใกล้กันใช่ไหมกาฬสินธุ์ ใกล้กันใครมาจากกาฬสินธุ์มั้งครับ จริงหรือเปล่า เคยเจอเจมตอนเด็กไหมครับ ไอ้นะครับ อ๋อเคยเจอรูปที่โรงเรียนเขาแปะรูปเจม แปะเลยเหรอครับแปะใหญ่เลยใช่ไหมครับโอ้ยอยากไปโรงเรียนเจมจังเลย ก็สวัสดีนะครับใครอยากรู้ว่าใครมาจากจังหวัดไหนบ้างที่ไม่ใช่สกลกับกรุงเทพ นครพนมนครพนมนี่คือขึ้นไปอีกใช่ไหม กี่นาทีครับ1 ชั่วโมง ไอ้นะครับ ไปเที่ยวได้ ไหว้พระใช่ไหมครับผมได้ครับเดี๋ยวเรามีโอกาสจะไปนครพนม ไอ้นะครับ บึงกาฬที่อ๋อบึงกาฬติดหนองคายใช่ไหมใช่ไหมครับติดสกลด้วยใช่ไหมครับอ๋อ มาเรียนที่นี่เหรอครับ เขาเรียกอะไรอะเรียนมัธยมหรือประถมครับ ไม่ แบบอยากรู้ เอามหาลัยเหรอครับ อ๋อ สู้ๆนะครับเก่งมากครับเรียนครูเหรอครับอ๋อเมื่อกี้คุณครูเหรอครับ อ๋อหนูเป็นครู สู้ๆนะครับขอให้เป็น ได้ตามที่หวังนะครับผมครับผม ขอบคุณครับ ไปเที่ยวลาวผมอยากไปเวียงจันทร์มากครับ ขอบคุณครับผมเวียงจันทร์ที่มันเป็นสระน้ำใช่ไหมครับ
อันนั้นวังเวียง
อ๋อนั่นวัง อ๋อใช่อ่ะขอโทษครับ ก็ใช่วังเวียงแล้วก็เวียงจันทร์ก็ไหว้พระไงใช่ไหมครับ ใช่เพราะเคยคุยกับเพื่อนตั้งแต่มัธยมแล้วแต่ยังไม่ได้ไปสักที ทำบุญมาฝากเหรอครับ ขับรถมา3 ชั่วโมงขอบคุณนะครับผมเจอในครั้งแรกครับ ครั้งแรกครับเอาครั้งหน้าจะเจออีกไหมครับ ไอ้ครับคอนเสิร์ตนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อขอบคุณครับผมก็ ดีใจนะครับผมที่ทุกคนที่ด้อมนี้เหมือนกับทำความรู้จักกันไว้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผม ก็รักกันไว้ ไอ้นะครับจิ้มแก้มครับจิ้มแก้มเขาหรือเธอ
พี่เนท พี่เนทครับ พี่เนทครับ พี่เนทครับแอบหลุมอยู่นี่
อะ จิ้มแก้มข้างๆล่างๆเหรอ
ทางนี้อ่ะ
อันนี้ย้อนแสงวะครับเนี่ย ย้อนมากเหรอครับอ่ะโอ้ยขอบคุณครับ ผมแซวเล่นนะครับ
พี่เนทครับ พี่เนทขอบัตรหลุมตรงนี้หน่อยค่ะ ขอบัตรหลุมตรงนี้หน่อยค่ะ
ลงมาครับบัตรลม บัตรหลุมต้องยืนเต้นหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
โอเคครับ อ๋อวันเกิด <laughs> จริงๆวันเกิดอะครับผมก็คุยกันแล้วกับ Official นะครับผมแต่ว่าคือตอนนี้ก็อยู่ใน process ว่าแบบจะที่ไหนหรือยังไงเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งกับ fan meet ด้วยแล้วก็งานด้วยครับผมแต่ว่าน่าจะมีทำบุญช่วงเช้าแหละครับผมแล้วก็ช่วงบ่ายก็มีงานใช่ครับผมเพราะจริงๆกลัวว่าแบบกลัววันเกิดไม่ได้เจอพี่ๆไงครับก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราได้ทำบุญด้วยกันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีครับผมใช่ กี่คนพี่อยากให้กี่คนนะครับ
500
ฮะ
500
จริงๆผมก็ ฮะ <laughs> จริง
พัน
จริงๆอะผมอยากให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผมเพราะว่าจริงๆก็อยากให้ทุกคนไปด้วยกันเพราะว่าอยากทำบุญด้วยกันแต่เน็ตก็อาจดูไว้ดูไว้นะครับเป็นเหมือนกับการทำโรงทานอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็ ทำอาหารเป็นไหมครับเราเล่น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  อืมอาจจะแบบเป็นการที่แบบแจกเขาจริงๆอะใจจริงอะเราอยากทำเหมือนกับว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละว่าอยากทำเหมือนกับเป็นรถเหมือนกับรถกับข้าวอย่างนี้แต่แค่เหมือนกับเราไม่มีเวลาด้วยแล้วก็ ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีเดี๋ยวอาจจะแบบทำช่วงที่แบบไม่ใช่วันเกิดก็ได้อย่างเงี้ยครับผม ไอ้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอาถุงไปห่อ ถุงไปห่อ
บ้านห่ออาหาร
อ๋อเป็นมุกเหรอเป็นอุทาน ฮะ
เอาถุงไปห่ออาหาร ห่ออาหารกลับบ้าน
อะไรนะอ่ะ
ไปเอากับข้าวกลับบ้าน
อ๋อเอากับข้าวกลับบ้านใช่ครับผมมันก็เป็นการแจกของแบ่งปันอย่างงี้น้องๆอะไรอย่างงี้หรือว่าอะไรอย่างงี้
อังกฤษ
ใครที่เจอในครั้งแรกไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ครับผม มีคำถามอีกไหมครับ อ่า เอาจริงๆไหมครับ ผมชอบกินอาหารอีสานครับ
กินข้าวกับใครทำไมน่ารักจังคะ
ไอ้นะฮะ
อีสานจังหวัดไหน
เราจังหวัดอะไรล่ะ กาฬสินธุ์ คือจริงๆอยากไปมากอยากกินอาหารที่กาฬสินธุ์มากแต่เขาไม่ยอมพาไปไง ทุกคนอยากมาแกล้งถามดิก็เขาไหน เมื่อวานเขาดาว เมื่อวานเขาคอเหรอ เขาเล่นมุกเขาคออ๋อคนนั้นเขาใส่มุกอยู่แล้วยิงมุกแต่ถ้าผมเล่นไม่ได้นะ ไม่เขาแบบไม่ agree กับผมมากๆการเล่นมุกของเขา แต่คิดถึงนะฝากแท็กมาหาเขาด้วยนะครับผม
คิดถึงใคร
คิดถึง เขาก็รู้ตัวแหละจริงๆครับผมอ่ะ มีคำถามไหมครับ โอ้ยทำไมเหรอครับ พี่ก็ตอบยากเลย <laughs> พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่ได้ลองหรอกพี่ก็เป็นคนหนุ่มบ้านๆเนี่ยแหละครับที่แบบจับต้องได้เป็นคน friendly <laughs> ไม่ พี่ก็กินข้าวกับหนูๆได้นั่นแหละครับ กินได้ทุกอย่างเลย เจมส์พิมพ์แล้วเหรอครับให้กำลังใจอ๋อทำไมเขาไม่พิมพ์มาหาผมเองอะครับ พอเดี๋ยวเขาจะจดเยอะถ้าผมพูดถึงเขาเยอะ อ๋อเหรอจดทันก็จะบอกว่าผมอ่ะน่าจะมีซีรีส์ก็คือพี่เจตคนกลางนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะก็จะบอกว่าคือค่อนข้างที่จะแอบเห็นบทมันนิดๆแล้วก็น่าจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากนิยายนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ อานนท์ฉายก่อนนะครับผมก็ทุกคนก็ยังไงก็ลองเปิดใจลองดูนะครับผมจะบอกว่าแต่ว่าความ character ก็ยังเหมือนเดิมแน่นอนครับผม อันนี้อยากรู้ว่าใครยังไม่เคยดูอยากเล่นอานนท์ไหมครับ จริงเหรอไม่เคยหรอ
หนูเพิ่งหนูเห็นพี่ผ่านๆทางหนัง
แผ่นผ่าน
ตลกแต่ว่าตามอยู่แต่ว่าไม่ได้ตามมาก แต่ว่าวันนี้น่ะมาเจอ
นายพูดแล้วนะ
พี่หนูเจอพี่คนแรกเลยนะที่ตามอ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับผมฝากเอ็นดูพี่ด้วยนะครับพี่เนยก็แค่ตัวแค่เนี้ยข้างบน โอ้ยขอบคุณมากนะครับผมข้างบนด้วย ข้างบนครับตัวอาจจะไกลใจใกล้กันนะ <laughs> ขอโทษนะครับถ้าบางทีผมเล่นอะไรอย่างนี้ ผมก็เขินเหมือนกัน
สนใจ
ตัวนี้2 นาทีเหรอครับขออีกได้ไหม เพราะนานๆทีเจอพี่เขา
สนใจเป็น
ไอ้นะครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ไอ้นะครับ ขอนานๆนะครับผม
เล่นได้ไหมอะ
ไอ้นะครับ โอเค น้องมาครั้งแรกคนไหนครับจริงป่ะเนี่ย จริงเหรอ จริงจริงเหรอขอบคุณนะครับที่มาขอบคุณนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับขอบคุณนะครับเพราะจริงๆตอนที่เน็ตม.6/5กับไวเป้งไม่น่าเคยมาที่สกลเนาะไม่น่าเคยใช่ไหมครับผม
น้องน้องน่าจะ
ขอบคุณนะครับผมเคยดูไวเป้งหรือเปล่า พี่เล่นชื่ออะไร ใช่ จำชื่อตัวเองไม่ได้
ชื่ออะไรนะ พี่
ครับ
โอ๊ยอยากจะพูดแต่ว่าพูดไม่ออก
ครั้งที่สองจะหล่อขึ้นไหมครับเนี่ย ขอบคุณครับ คุยได้นะครับข้างหลัง
พี่เนสสนใจเป็นลูกเขยแม่หนูไหม
อ่ะได้เหรอ ครับ ครับ สวัสดีครับมีคำถามไหมครับ อุบลพี่เคยไปแล้วน้องได้มาเจอพี่หรือเปล่าวันนั้น อ๋อไปเรียนเหรอครับอ๋อขอบแล้วนี่มาจากอุบลเหรอครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ เอาไม่กลับคือจะอยู่นี่เหรอครับ อ๋อโอเคครับ
ขับไม่ได้
ไอ้นะครับ กลับด้วย ได้ไหม ได้ไหมครับ แต่ AR พี่ดุทุกคนเลยนะ เราไม่ดุไม่ดุไม่ดุน่ารักครับผม แม่มาขอเหรอครับอยู่จังหวัดอะไรเรา สกลไม่ต้องไงเดี๋ยวพี่อยู่สกลเลย ฝากเอ็นดูเรียกผมมาได้อีกนะครับผม <laughs> ไอ้ครับ กราบสิครับ โอ้ยผมไม่ได้เด็กเสียผมเป็นน้องเน็ต เราเล่นเราเล่นเราเล่นผมเป็นได้หมดแหละครับครับผม หรือว่าเราจะเป็นโฟโต้ไอ้นี่กันดีไหมครับ เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป เต็มแล้วเหรอ
ไม่แบตหมดแล้วเดี๋ยวนะแบตหมด
เดี๋ยวดูแล้วฝั่งนะครับ
เผื่อ ใครถ่ายก็เผื่อหน่อยนะ
โอเคครับแฟนเพจโรบินสันสกลนครนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผม ไว้เจอกันนะครับ
ขอบัตรลุมเลยครับลูก
ได้ครับผมเดี๋ยวไล่
เนทเดี๋ยวฝากถึงคนที่มาไม่ได้หน่อยได้ปะ
ได้เลยครับ ไล่ไปนะครับ
น่ารักจังเลย น่ารักมาก
ไปนะครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมไล่ ได้ครับเดี๋ยวข้างบนด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับ
เราก็ไม่เอาไป เนทจริงๆได้ไหม บักจูบักจู
ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปได้ครับ อ๋อข้างหลังเอาไปงั้นเดี๋ยวขอให้ข้างหลังถ่ายรูปก่อนนะครับ
หล่อแท้
น้องเน็ตอยู่แล้วอ่ะ
ในช่วงหนึ่งนะ ตาวิ่งหน่อย
ท่าไหนมาครับท่าไหนครับ เท่ๆเหรอครับ อะไรนะครับ
จะเป็นลมแล้วค่ะ น่ารักเหมือนซูซูเลย
คนน่าเหนื่อยกว่าเดินทางนะครับผมครับเดี๋ยวขอยืมกล้องเน็ตโอเคนะครับ
ขอยืมกล้องเน็ต ขอยืมกล้องเน็ต
ทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายขอให้ทุกคนส่งเสียงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวแพนไปด้วยเดี๋ยวแพนไปด้วย
ลืมตัว โอ้ยโอ้ย
ก็เดี๋ยวเนทต้องไปแล้วนะครับผมทุกคน ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่เหมือนกับว่ามาในวันนี้นะครับผมก็ ดีใจจริงๆครับผมเพราะจริงๆคือเราก็อย่างเช่นที่บอกก็คือแบบเราไม่รู้ว่าจะแบบมีคนมาเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่มาเจอในครั้งแรกด้วยแล้วก็เหมือนกับมารู้จักกันนะครับผมก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมก็ยังไงฝากเอ็นดูพี่เน็ตด้วยนะครับ ฝากเอ็นดูพี่เน็ตด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงหมามีนะครับฝากเอ็นดูลูกคนนี้ด้วยนะครับ อายนะครับ ฮะ ฮะ ฮะ
ชงนม ชงนม ชงนม
อ๋อเดี๋ยวชงนมรอ ขอบคุณครับ โฟแฟนนะครับโฟแฟนก็ตื่นเช้ามาชงเวให้ผมกินด้วยนะครับ หรือถ้าใครยัง แม่ก็ไม่ใช่ แฟนก็ไม่ใช่ก็ผสมลงไปเลยครับผม เป็นเวย์ผสมนมได้นะอร่อยนะครับผมก็กินนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเจอกันงานหน้านะครับผมก็ถ้า มีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันที่โรบินสันสกลอีกนะครับผมก็ หรือไม่ก็ที่ไหนก็ได้ครับผมที่ได้เจอทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณที่ support เน็ตนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานเน็ตไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมแล้วก็จะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ในปีนี้แน่นอนว่าเหมือนกับมี งานหลากหลายแน่นอนขอพูดได้แค่นี้แล้วกันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ safe flight เดินทางปลอดภัยนะครับ อ๋อฝั่งไหนฝั่งนี้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทางทีมงานด้วยนะครับผมขอบคุณทางโรบินสันด้วยนะครับ